สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลนะ อันนี้เป็น พระผงนะพระผง ของหลวงปู่พรหมมาเขมจาโรนะจังหวัดอุบลราชธานีนะ วัดสวนหินผานางคอยนะ สร้างเมื่อปี 238 รุ่นคุ้มครองแรงงาน รุ่นคุ้มครองแรงงานนะสร้างใน เนื่องในจาก มีแรงงาน พี่น้องชาว อีสานนะเข้าไปขายแรงงานใน ต่างประเทศนะมีทั้งใน ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ในคูเวตอะไรต่างๆนานา แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา อยากได้วัตถุมงคลของท่านไปคุ้มครองก็เลยสร้างรุ่นคุ้มครองแรงงานขึ้นมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ รุ่นคุ้มครองแรงงานก็จะมีทั้ง เหรียญมีเนื้อผง มี อีกหลายหลายอย่างนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เนื้อผงนะผสม ว่านต่างๆนะหลายชนิดนะฮะให้ดู ข้างหน้าเขียนว่าเป็น พระประจำวันพฤหัสบดี ข้างหลังก็จะเป็นองค์หลวงปู่นะฮะ หลวงปู่พรหมมาเขมจาโร นะ มีคล้ายๆกากเพชรนะฮะแต่ว่าเป็น มวลสารที่เสกมาแล้วครับ ใส่ไปในองค์พระอ่ะ ให้ดู นี่ องค์ หลวงปู่ ให้ดูความ สวยงามนะฮะ อันนี้คล้ายๆเป็น คล้ายๆกากเพชรนะฮะแต่ว่าเป็น เขาปนละเอียดนะเป็นแร่อะไรสักอย่างนึงฮะไม่จำไม่ได้นะฮะ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ มีประสบการณ์นะฮะ ก็นิยมเล่นหานะฮะ ก็มีเหรียญนะฮะเหรียญคุ้มครองแรงงาน อันนี้เป็นพระผงประจำวันพฤหัส ให้ดูขอบข้างนะครับ ตัดสวยงามมีความแห้ง ก็ ยังไม่มีการ ทำเลียนแบบนะฮะ ก็เพราะยังไม่ พอผ่านเวลามา ก็ความนิยมก็จะเสื่อมแต่ว่าคนที่ยังเล่นอยู่ก็มีนะครับ หลวงปู่พรหมมาเขมจาโรก็จะดังเรื่อง <coughs> ฤาษีนะฮะ ถ้าเป็นฤาษีของท่านนี่ก็คือแบบมีคน จับจอง ซื้อหากันนะครับ แล้วก็ มีอีกรุ่นหนึ่งคือเมื่อก่อนผมมีนะฮะแต่ว่า <coughs> ได้หายไปนะฮะเป็น เขาเรียก ลูกหนุมานนะฮะ มัจฉานุนะท่านสร้างมัจฉานุกับสร้างหนุมาน โดยมีอาจารย์ชินพรนะที่สร้าง พระเครื่องของหลวงปู่ทิมนะไปกราบแล้วก็ได้สร้าง มัจฉานุมาถวาย มัจฉานุนะถ้าใครมีนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ เรื่องความ เมตตามหานิยมมหาอำนาจนะอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็คือ พระประจำวันพฤหัสบดีฮะ รุ่นคุ้มครองแรงงาน มานำเสนอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ